ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัครคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี ไชโย ไชโย ไชโย
เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ทางทหารกัมพูชาจับตามองอย่างมากเลยทีเดียว หลังนายราเชน ตระกูลเวียง หัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ ประกาศเชิญชวนพี่น้องชาวไทย ร่วมกันทำกิจกรรมเฉลิมฉลอง 90 ปีปราสาทตาเมือนธม เป็นโบราณสถานของไทยอย่างสมบูรณ์ ด้วยการร้องเพลงชาติไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งตั้งอยู่ในอำนาจอธิปไตยของไทย ล่าสุดนายราเชนนำทีมสมาชิกพรรคและมวลชน เดินทางมาทำกิจกรรม เริ่มต้นด้วยการอ่านแถลงการณ์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ร้องเพลงชาติไทยและโบกธงชาติไทย ที่ตามกำหนดเดิมจะทำกิจกรรมที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม แต่ก็ได้มีการเปลี่ยนสถานที่ในภายหลัง มาเป็นที่บริเวณปราสาทบ้านพลวง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เนื่องจากกรมการปกครองและทหารในพื้นที่ ประสานขอความร่วมมือให้ย้ายสถานที่ทำกิจกรรม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศช่วงที่มีการอ่านแถลงการณ์และร้องเพลงชาติไทยกันค่ะ
เฉลิมฉลอง 90 ปีโบราณสถาน ฟังไทยประกาศปราสาทตาเมือนธมของเรา ณ ปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นายราเชน ตระกูลเวียง หัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ พร้อมด้วยคณะบริหารพรรค และพี่น้องประชาชนชาวไทย ขอประกาศเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ณ โบราณสถานอันทรงคุณค่าแห่งนี้ เพื่อร่วมกับผู้พิทักษ์รักษาปราสาทตาเมือนธม สมบัติล้ำค่าแห่งแผ่นดินไทย ปราสาทตาเมือนธมได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เป็นโบราณสถานแห่งชาติลำดับที่ 3 ของจังหวัดสุรินทร์ นับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 ย่อมเป็นประจักษ์พยานอันสำคัญที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของโดยชอบธรรมของราชอาณาจักรไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยอุดมการณ์นิยมแห่งความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พรรคทางเลือกใหม่ประกาศจุดยืนร่วมกับกองทัพและประชาชนทุกหมู่เหล่า เพื่อยืนยันปกป้องอธิปไตยของชาติ และรักษาไว้ซึ่งโบราณสถานอันเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์นี้ให้คงอยู่สืบไป ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมกันโบกธงสะบัดธงชาติไทย และร้องเพลงชาติไทย เพื่อแสดงพลังสมัครสมานสามัคคี และประกาศแถลงการณ์โดยทั่วกันว่า ปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทยโดยสมบูรณ์
เลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เฉลิมประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
จากนั้นนายราเชนได้ให้สัมภาษณ์ว่าที่มาในวันนี้ต้องการมาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ประกาศเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปี ที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนให้ปราสาทตาเมือนธมเป็นโบราณสถาน ถือเป็นประวัติศาสตร์ที่คนไทยจะต้องรับรู้ว่าปราสาทตาเมือนธมถูกประกาศให้เป็นโบราณสถานมายาวนานกว่า 90 ปี ตนมาทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ขอย้ำว่าไม่มีเจตนาอื่นใด ไม่ได้โหนกระแสและการกระทำใดๆ ในวันนี้ ไม่ใช่ชนวนเหตุที่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง ที่จะทำให้ทหารทั้งสองประเทศยิงกัน เพราะนั่นถือเป็นเรื่องของความมั่นคงที่ทางการได้พิจารณากันเอง หากการร้องเพลงชาติเพลงเดียว แล้วทำให้ทั้งสองฝ่ายยิงกัน กินเนสบุ๊กคงต้องทำการบันทึกสถิติโลกเอาไว้แล้ว
นี่เป็น digital footprint นี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่คนไทยจะต้องรู้ว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยถูกประกาศเป็นโบราณสถานมา 90 ปี เมื่อวานนี้ครบ 8 วันนี้วันที่ 9 เรามาทำกิจกรรมนะครับ นั้นก็บอกว่าพรรคทางเลือกใหม่โดยผมนายราเชน ตระกูลเวียงเนี่ยไม่ได้โหนกระแส ผมมีโปรแกรมจัดไว้วันที่ 9 แต่บังเอิญมีการเผาจตุรมิตรที่อุบลราชธานี มันก็เลยกลายเป็นกระแสเท่านั้นเองครับ ถ้าหากว่าร้องเพลงชาติเพลงเดียว แล้วทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายยิงกันเนี่ย ผมว่ากินเนสบุ๊กต้องมาลงละบนโลกใบนี้
นายราเชนยังกล่าวด้วยว่าเดิมทีแล้วที่จะไปทำกิจกรรมบนปราสาทตาเมือนธม แต่ต้องย้ายสถานที่มาที่ปราสาทบ้านพลวงนั้นมีนัยสำคัญ เนื่องจากมีกลุ่มบุคคลหัวรุนแรง และทางการข่าวของราชการส่งข้อมูลมาที่ตนว่าถูกจับตาการทำกิจกรรม จึงมองว่าอาจสุ่มเสี่ยงที่จะไปเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ที่จะเกิดการยั่วยุ เพราะบริเวณปราสาทตาเมือนธม ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารทั้งสองฝั่งอยู่ร่วมกัน หากไปแล้วเกิดทำกิจกรรมที่สุ่มเสี่ยง ตนก็เลยต้องยกเลิก และประสานกับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงในทุกภาคส่วน แล้วทำการย้ายมาจัดที่นี่แทน
มีนัยยะเนื่องจากว่ามีกลุ่มบุคคลที่หัวรุนแรง แล้วก็ทางการข่าวของราชการเนี่ยส่งมาให้ผมส่งภาพส่งมาดูปุ๊บเนี่ยผมว่ามันสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงที่จะไปเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว สุ่มเสี่ยงจะมีการยั่วยุ เพราะว่าทางที่บริเวณทั้งปราสาทตาเมือนธมทั้งฝั่งเราและฝั่งของเขมรเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ทหารทั้งสองฝ่ายที่อยู่ร่วมกัน ถ้าไปแล้วเกิดไปมีกิจกรรมที่มันสุ่มเสี่ยงอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยยกเลิกประสานกับเจ้าที่ความมั่นคงในทุกภาคส่วนเนี่ยก็ขอมาจัดที่บริเวณที่ปราสาทตาเมือนปราสาทพลวงบ้านพลวงนะครับแทน ดังนั้นสาระสำคัญวันนี้ก็อยากจะสื่อไปถึงประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่ามาเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปี ที่ประเทศไทยเรากรมศิลปากรได้ประกาศเป็นโบราณสถานไว้นะนี่เป็นสาระสำคัญเลยนะครับนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าให้มาเที่ยวครับว่าเมื่อ 90 ปีที่แล้วเนี่ยกรมศิลปากรได้ประกาศให้เป็นโบราณสถานเนี่ยสวยงามขนาดไหนก็เชิญชวนนะครับ จะได้ยังประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์และยังมีกลุ่มปราสาทอีกหลายปราสาทนะครับให้พี่น้องประชาชนที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ดังนั้นผมฝากเชิญชวนเลยครับ การที่มาเที่ยวเยอะๆเนี่ยจะได้แสดงออกว่ามาดูสมบัติของเราเมื่อ 90 ปีที่แล้วเนี่ยเขาประกาศว่าเป็นโบราณสถานเนี่ยสวยงามขนาดไหน และสมที่จะเป็นโบราณสถานหรือไม่ แล้วทำไมเพื่อนบ้านถึงจ้องที่จะมาครอบครองจะรื้อฟื้นอะไรต่างๆพวกนี้ดังนั้นคนไทยมาชมครับ มาชมและช่วยกันรักษาช่วยกันหวงแหนปราสาทตาเมือนธมไว้ ให้เป็นสมบัติของประเทศชาติ สืบต่อไปให้ลูกหลานคนไทยได้รู้ได้เห็นเขารักษามาแล้วอย่างน้อยการประกาศใน 90 ปี จากนี้ไปถ้าเรารักษาไว้อีก 90 ปี เอาช่วงละ 90 ปีพอนะครับเพราะจากนี้ไป 90 ปีเราก็ไม่ได้อยู่แล้วแต่ปราสาทยังอยู่นะครับ
สำหรับบรรยากาศบริเวณทางขึ้นไปด้านบนปราสาทตาเมือนธมนั้น พบว่ามีด่านสกัดตรวจเข้มงวด และมีจำนวนด่านมากขึ้นกว่าทุกวัน เดิมทีแล้วในวันนี้ทางทีมข่าวได้นัดหมาย ขึ้นไปติดตามถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณปราสาทตาเมือนธม แต่ทางทหารขอความร่วมมือไม่ให้ขึ้นไป เนื่องจากบอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องของความมั่นคง
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ